หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สี่ ห้า ได้ 260 ขายผักโพดโพ <laughs> อยากหัวไหล
มันบ่ได้ขายเนาะ
ขายผักบักหลวมบักหลายอะ ได้ 260 บาท สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีตอนสายๆ พี่น้อง เฮาก็มาตลาดนัด เบิ่งแหน่ผักนี่ มีแต่คนขายพี่น้อง บ่มีคนซื้อ
มีแต่คนขาย คนขายหลายกว่าคนซื้อ
ขายถุงละ 10 บาท บ่มีคนซื้อ ขายเลสามถุง 20 รวมได้
ก็บ่มีคน
ก็บ่มีคนซื้อ ในตลาดแล้วเขาเจ้าขายถุงละ 5 บาท คิดเบิ่งก็ยังบ่มีคนซื้อ
โอ้ย ไปขายของก็ได้ซื้อไก่มา 100 ลูก
อย่าว่าหลาย ข้อยซื้อหมูเบิด 500 เออ ขายของได้เงินนั่น 200 กว่าบาท ซื้อหมูมากิน อันนี้ผักบ่มีซื้อซอยเขา เอามาพัดมีผู้ถามซื้อก็เลยขายกำละ 10 บาทอีก นี่ ว่าสิซื้อมาผัดใส่หมูนั่นแหละ มีคนซื้อต่อ ผักสลัดว่าสิเอามากินกับอันนั้น เออ ไปอันปลูกอยู่ในเฮือนเจ้าอยู่ในเนาะ
ปลูกให้เองก็งามนะ ติดรถตินะ
ว่าสิปลูก
ติดรถเองนะ
ผักยายรุ่นขายกำละ 10 บาท กับบ่ได้ขายจักกำ
บ่ได้ขายเฮ้ย
บ่ได้ขายจักกำ ผักบุ้งเพิ่นก็มีคนซื้อจักกำ แต่หมากน้ำบ่มีก็ได้ขายอยู่ หัดบ่ได้ขายเบิดเนาะ หัดจักได้เงินจักบาท ตอนแรกนะขายถุงละ 10 บาท บัดทีนี้มาอันขายเลสามถุง 20 บาท โอ้ย เนาะ มะเขือเทศนี่ขายบอกเลย ขายถุงละ 5 บาท บ่มีคนซื้อนะ โอ้
ซื้อหน่อย ซื้อหน่อย 100
เสียไปเฮ็ดหยัง
ซื้อเลยจ้า
ขายหรือบ่ขาย
ขายจ้า มามามา
และ โอ้ย หมักถั่วนี่เลย
ให้ใช้เล่นๆ ค่ะ 100
จ้า
นะคะ
เรื่องเงินขายข้าวโพด
อันนี้ของข้าวโพดยายรุ่นน่ะดีแต่ขายดีพี่น้อง เพราะเพิ่นเอาไปจักกระสอบหลายกระสอบอยู่ หัดเหลือบ่หลาย เหลือบ่กี่ฝักเองเนาะ
ฮอดบ่ 10 ฝักอยู่แน่นะ
ข้าวโพดต้มเด้ค่ะ ยังเหลือ
ต้มเหลือฝักหนึ่งแซงเอามากินเลย
ข้าวต้ม โพดต้มกับเบิดเนาะ ปิ้งก็เหลือบ่หลาย
ข้าวโพดก็หลายเลยกรอกเต็ม
ดิบก็บ่หลาย ข้าวโพดอะ โอ้ เขาเจ้าแห่งขายเลย เจ็ดฝัก 20 พุ้นน่ะ เห็นบ่ โอ้ เห็นบ่ มักอื้อเขาเจ้าขายหน่วยละ 5 บาท
5 บาทมื้อ
มะเขือเทศนี่ขายถุงละ 5 บาท
บ่ ซ้ำหมาก 10 มาแล้ว ซ้ำหมาก 10 เออ เขาขายหน่วย 5
คันบ่ขายเลย พันมันขายบ่เบิดนั่นเด้ มันมีแต่คนขาย
ใส่แกงหน่อไม้ ยังดีที่บ่ได้ปิด
มักถั่วนะของเฮาก็เหลืออยู่นั่นเนาะ เหลืออยู่กำหนึ่ง แต่ว่า
อันถุงเท่าไหร่นี่นะ
10 บาท
ถุง 10 บาทบ่
ก็สิเอาก็เอาสามถุง 20 นี่ค่อยขาย
เขาให้สามถุง 20 คนลี พอดีหวานใช่ไหมเนี่ย
และมักถั่วนี่ผู้เดียว
ยังหนึ่งอยู่เดียว
เขาเจ้าจองไว้อันนี้นะ
เอาสามถุง 20 เด้อ
เออ
เจ้าไปขายนะเจ้า เอาไปนำแน่
บ่ มันหนัก
มันหนัก
เอาเลยเด้อ นี่เด้อ
ส้มบักอือเฮาก็บ่เอา
เอาเด้อนี่
ก็เอาขึ้นไว้เฮือน
20 หรือ 10 บาทดิเหรอ
พระเจ้าบ่ทันเมื่อ เอาขึ้นไว้เฮือน
เดี๋ยวเติมให้ นี่ เบาไปก็ได้เนาะ
แล้วเขาเจ้าอันสั่งหยังไว้เนี่ย
ถั่วห้า
หมากถั่ว 5 กำ หมากน้ำห้า
ถุงจ้ะ
พอดีอันไปส่งมาตั้งแต่บ่นี่ พอดีมีอันเอื้อยทิพย์เพิ่นซื้อซอย
เอาเข้าอันตู้แช่ไว้
ซื้อกันเอง ขายกันเอง ยังว่าในตลาดกะ ขายสามถุง
มันบ่แซ่บ จะเอาเขาปงไว้ข้างเฮานะ 5 มื้อยังบ่ได้เหี่ยวในเตียงน่ะ
บ่เอาแบบนี้แล้ว เอาไร้แบบมันเนาะ
เอาไปเลย
เขาจะเป็นน้ำนั่น
เออ ได้
20 บาทนะ ซ้ำสิกินมึงแน่ ไม่ใช่ขายไอติมซื้อ
ขายไอติม
อันพอดีมีเอื้อยทิพย์แล้ว อันนี้ 5 กำพอดีบ่เนี่ย
แม่น
เอื้อยทิพย์แล้วเหมา ให้ไปส่งอยู่หนองแต่ให้หมากถั่ว 5 กำ อันนี้จักถุง
ห้าถุง
อันนี้ห้าถุงนะจ๊ะ เหลืออยู่ มันสิเหลือจักถุง สาม สี่ ห้าถุง ยังเหลือหลาย ยังเหลือสามถุง มะเขือเทศบ่ได้ขายเลยเนาะ ถุงละ 5 บาทก็บ่มีผู้ซื้อ เต็มตลาดนัด โพดโพ อันนี้สิเอาไปส่งเขาเจ้า ผักบุ้งได้จ้าจักกำ
5 กำผักบุ้งนะ เออ
เอาไปใส่ถุง เดี๋ยวให้แม่น้องเหมยไปส่งเขาเจ้า ผักบุ้งยายรุ่นบ่ได้ขายจักกำ
เด้ถุงเต็งนะ เต็งสิใส่ถุง
พอดีเอื้อยเพิ่นมาเอา เอาใส่ถุงให้เขา
ดึงมาลูก มันน่ะ ถุงยางในก้นกระซานมันย่อขึ้นลูกหล่ะ คำแพง
แม่ผมขาย ขายหลายคนก็ได้
โอ้ย ไปตลาดก็เบิดคน
ตลาดมันเนี่ยหลายคัก มีแต่คนขายผัก
สุดเล่ง
หมากข้าวโพด หมากอื้อ หมากถั่ว หมากแตง ส่วนใหญ่ก็หอบกลับเมือกันเบิด ขายเลยถุงละ 5 บาท ขายผักเบิดสวนได้อยู่ 200 กว่าบาท
ขายเบิดสวน
พอดี 280 บาท อันนี้ที่เอาไปส่งเขาเจ้า เดี๋ยวให้แม่น้องเอากระต่ามาใส่นะ
เอาหมากน้ำลงก่อนเนี่ยมันแข็งนะ
เพิ่นสั่งหมากน้ำห้าถุงเนาะ สอง
แล้วก็หมากจังหมากถั่ว
สาม สี่ ห้า แล้วหมากถั่ว หมากถั่ว 5 กำ สาม หมากถั่วเก็บขายซุมื้อพี่น้อง เมื่อวานแม่น้องเหมยก็เก็บ เก็บมา เอาเบิด เก็บมาเบิดอ่ะ 5 กำ เอาไปส่งลูกค้า ผักบุ้งได้จักกำนี่ยายรุ่น
ห้าจ้า
ผักบุ้งก็ 5 กำ เขาเจ้าโอนเงินมาแล้วแม่นบ่นี่
จ่ายแล้วจ้า เขาจ่าย
อันนี้โอนเงินมาเรียบร้อยจากอเมริกาท่านผู้ชม นี่
ไปส่งจ้า
อันที่เหลือนี่กะเอาไว้นี่ละ เออ มาถ้ามีคนมาซื้อ ผักยายรุ่นเขาเยินสิลูกหลายเนาะ
เออ ขนาด
เบิ่งได้พี่น้อง
เด้สิชั้นใส่ทะใส่ถังแล้วเอาน้ำใส่ให้มันจะ
ขายกำละ 10 บาท บ่ได้ขายจักกำ
มีแต่ผักหอม มีแต่คนดู
ผักมันหลาย ขายกำ 5 บาท มีผู้ซื้อ
บ่ลกบาท มันอยู่ในน้ำเนี่ย
อันนี้บ่มีอันซื้อเขาเจ้านี่ เขาเจ้าขายอัน 3 กำ 20 บาท พอดีซื้อมาจักกำบ่บักหลายหนึ่งแหละ ทีนี้เขาซื้อต่อกันเลยขายกำละ 10 บาท
นี่แช่ใส่ถังไว้
ว่าสิเอามาปลูก อันนี้เป็นผักบัวเลย ผักบัวแบ่ง อันนี้จะเอามาผัดใส่หมูให้เด็กๆกิน ซื้อหมูมา อันนี้เอาไปใส่ใน เดี๋ยวสิเอาไปปลูกที่พุ่นนะ เดี๋ยวสิเอาไปปลูกเห็ดพันธุ์มันต่อ มีผู้ซื้อก็ขาย ของเฮามีแต่ผักหอมมันนี่ อันนี้ดอกต้นหอมเขาเจ้าก็ขายอัน 3 กำ 20 บาท บ่มีซื้อมาแล้วมีผู้ซื้อต่อก็เลยขายไปเหลือกำเดียว ซื้อหมูมา 3-4 โล ว่าสิเอามาผัดให้เด็กๆกินเนาะ เดี๋ยววันนี้จะกินปลาเผา ซื้อสลัดอันใหญ่นั้น ซื้อซอยแล้ว 30 บาท มาแล้วมีคนมาขอซื้อ ก็ขายอีก 20 บาท เออ ก็เลยอันเหลือมาแน่ก็ได้ทุนคืน มากินปลาเผามื้อแลงเนาะ ของขายพี่น้องเอ้ย ดูหลายขยันหลายกับขายบ่ได้เนาะ แต่ว่าดีอย่างหนึ่งเด้ก็บ่ได้ถึงกับว่าขาดทุนดอก ทุกอย่างที่มันเหลือมาที่เฮาขายบ่ได้ เฮาก็เอามากินกันเอง มาแจกกันเองก็บ่ได้ซื้อเนาะพี่น้อง เพราะว่าอีกอย่างครอบครัวบ่าวหมีก็อยู่กันหลายคนเนาะ คือหมากน้ำเนี่ย ขายบ่เบิดก็สิเอาไปแจกญาติพี่น้องมื้ออื่น ผู้ดีสิไปส่งน้องสาวคุณยายแน่ก็สิไปแจกญาติพี่น้องแล้วโฮงสีเขาเจ้าแน่เนี่ย เอาไปแจกเขาเจ้าเบิดนี่แหละเนาะ เอาไปแบ่งญาติพี่น้องกิน
ลุงซีใหญ่ เรามีคนงาน
เดี๋ยวเอาไปให้เรา เอาไปให้พี่น้องอยู่โฮงสี เอาไปให้ซื่อๆนี่แหละ บ่ได้ขายเนาะ
เดี๋ยวสิหักข้าวโพดแบ่งให้เรา
ไปหักข้าวโพดนะ เพราะมื้ออื่นจะไปส่งน้องสาวคุณยาย
ส่งอยู่แต่ละ
สิไปส่งอยู่บ้านนะ คันไปส่งเซโนมันใกล้ๆอยู่นี่ มันก็น้อยเดียวมันก็ฮอด
ลูกเราออกมาเอาของเซโน
คือเก่าแล้ว เดี๋ยวเทิน ก็บ่ได้เสียหายพี่น้อง มันเหลือกะแบ่งญาติๆ กิน เออ แท้จริงหมากน้ำบ่มีก็แบ่งเบิดเลยเด้ ญาติพี่น้อง ของยายรุ่นก็ยังบ่กินอยู่
แต่เมื่อก่อน
แบ่งให้ยายลี แบ่งให้เจแหล่ ยายมา แบ่งเบิดสุคน แล้วก็เหลือกิน แล้วก็ขายนำแน่นี่ ขายอันสามถุง 20 บาท อยากหัวหลาย ไปขายตลาด มื้อนี้แห้งกับผักหลายเนาะ แต่เก่าน่ะบ่ได้หลาย ส่วนใหญ่น่ะ ของก็เหลือเบิด ดีแต่ข้าวโพดยายรุ่นน่ะได้ขายในมื้อเช้านี่ ของเขาแห้งเหลือกองเก่งเพ่งอยู่ ยายรุ่นน่ะเก็บข้าวโพดสามกระสอบสี่กระสอบ แต่ว่ายังเหลือบ่หลาย ยังเหลือบ่กี่ฝักเอง ข้าวโพดต้มเพิ่นน่ะเบิด
หม่อง 10 นี่แหละ หม่องต้มยังเหลือถุงหนึ่ง
บ่ได้ขายเล่บ่
เล่อยู่
แถมนำ ก็เลยอันเบิดแน่
สองถุง
ได้เงินขายผักมา 280 บาทพอดีนี่ เอาบ่ซิมอน ค่าขายผักนี่ แต่ว่าขายกับบ่มีบ่ได้เอาดอก เพราะว่าอาศัยให้เด็กๆ กันละ เออ สนับสนุนเขาให้เขาขยัน ให้เขาปลูก เขาเป็นคนอันหดน้ำเนาะ แล้วก็เป็นคนเก็บซอย มื้อเช้าพรชัยก็ไปขาย เออ ขายได้ก็แบ่งเขา เราเป็นผู้สนับสนุน เอาให้ผู้ละ 100 ขายผักนี่มันได้ <laughs> 280 ขาดทุนอันรอบที่แรกนี่ก็ขายผักได้ 400 ค่อยให้ไปคนละ 190 บาท เอาค่าผักนี่ ขายผัก
ขาดทุน
ขอบใจเด้อ
ให้ 100 พอ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่นี่ครับ 22 หรือ 23 23 บ่ มันตรงวันอาทิตย์ เงินบ่ออก เอาอยู่ทำเจ้านี่คือบ่ได้ไปขายนะโม ฮะ ไปเก็บ ไปเก็บเจ้าให้ 100 ซะ ให้น้องเหมยค่าเก็บค่าขาย มื้อแลงไปหดเด้อ หมากน้ำเฮานะ บ่ได้หดจักมื้อละ อันนี้ให้น้องเหมยนะจ๊ะ
ขอบใจเด้อ
100 สี่คนก็ 400 แล้ว ขายผักได้ 280 บาท ตลกเนาะ ก็ยังว่าแหละพี่น้อง มันเหลือก็บ่ได้เสียหาย เดี๋ยวเอาไปแจกญาติพี่น้องกิน เอาไปแจกมื้ออื่นเนี่ย มะเขือเทศบ่ได้ขายจักถุงเลย ขายสามถุง 20 บ่มีคนซื้อเนาะ หมากน้ำกะ ขายสามถุง 20 เอาหมูไปใส่ตู้เย็นไป อันนี้เอาไว้กินหมูกระทะ ซื้อหมูมาเบิด 520 บาท ทั้งหมูสามชั้นแล้วก็เนื้อนะ สิเอามาทำหมูตุ๋น หมูพะโล้อยู่ อมร เอาไปใส่ตู้แช่เด้อ อันนี้ก็สิเอาไว้ผัด เดี๋ยวมื้อแลงจะกินปลาเผา ขายแน่ ซื้อซอยเขาแน่พี่น้องเนาะ แม่ค้านำกันกาขายบ่ออก ผักสลัด ซื้อมา ซื้อซอยยายแล้ว สิเอาไว้กินนั่นหมูกระทะ มื้อแลงเนาะ อันนี้หามไปไว้ไสนี่ หามมาไว้พี่ แต่ว่ามื้อนี้ลมนี่พี่น้อง ตื่นมาลมหนาวอากาศเย็นอีกแล้ว มื้อนี้กะทีมงานไอติมก็ยังไปขายคือเก่าเนาะ มื้อนี้สิออกจากรถ ปกติแต่ละมื้อก็ออกมื้อละสี่ถังเนาะ สี่เจ้า มื้อนี้ออกจักเจ้า ลูกชายจะบ่ได้มาบ่ ฮะ สิออกจักเจ้า คือมาลมอีกแล้ว พี่น้องยังว่าแหละว่าสิเป็นขายอิหยังก็ตามซุมื้อนี้ มีแต่อุปสรรค ขายยาก ขนาดขายไอติมเด้ กะปีตกมาปีนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาฮ้อน ส่วนใหญ่ก็มีแต่หนาวกับลมเนาะ คันเฮาสิบ่ขายก็อยู่บ่ได้อีก บ่มีรายได้ หนาวปานใดก็จำเป็นต้องขาย ได้มื้อละ 100 200 ก็ว่าไปเนาะ ก็พอได้ ชีวิตค้าขาย ดีแต่ว่าเฮาเฮ็ดเองก็บ่ได้ลงทุนหลายเนาะ ถ้าเฮาไปรับเขาเจ้ามาขายนี่แฮงหนัก ถ้าขายบ่ได้นี่คือจบเลย ขาดทุน
พวกนี้รับเหมาไป เมื่อไหร่รับเหมาเลย
ป๊าด เสียงลมมื้อนี้ก็ลมได้ลมกว่ามื้อวานอีกเด้ข่อยว่า
บ่ต้องลุก มา มา
สิฮ้อนสิหนาวก็ขายไอติมเหมือนเดิมนะจ๊ะ ขายซุมื้อ อันนี้สองถังแรก ยังอีกสองถังสองเจ้า ยังบ่ทันมา ไอติมสีส้ม เป็นเอกลักษณ์ ถ้าผู้ใดเห็นอยู่ไสก็อย่าลืมซื้อพี่น้องจ๋า มื้อหนึ่งก็ปกติก็ออกสี่ถัง ถ้าช่วงฮ้อนๆก็ประมาณหกถังเนาะ ช่วงนี้ก็มีแต่หนาวกับหนาว
มีแต่ผู้ค้าหล่อ
ๆ มีแต่ผู้เป็นหวัดเป็นไอ เป็นไข้ แต่ว่าเว้าพื้นคันขายก็ขายยากอยู่
เป็นไอเบิด
เออ เป็นไอ
เช้าเขาไข่
บ่กินเป็นไอเป็นไข้ พอแจกแค่นั้นแหละ
ไข่ก็บ่ไข่
ไข่ก็กิน
ไข่อยู่นั่นก็ใส่ตู้ ใส่ตู้ไว้ให้เช้าสิได้กิน
มันธรรมดาของฟรี การที่เฮาเฮ็ดหยังลงทุนแต่ละอย่างก็บ่ได้น้อยพี่น้องเนาะ ลงทุนหลายอยู่ นี่ ต้นทุนทุกอย่างมีต้นทุน กำไรก็เล็กๆน้อยๆ ขายได้แน่ ขายบ่ได้แน่ ขาดทุนแน่ เจ๊งแน่ เป็นเรื่องปกติของการค้าขาย
ซ้ำกันกับลิ้นนั่นไพ่เงินน่ะเป็นหมุนน่ะ กลับไปกลับมาคนเก่าอีก มาอย่างนั้น
นั่นแหละพี่น้องจ๋า มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ขอบคุณเอื้อยทิพย์หลายๆ ที่ซื้อผักซอยน้องไปแจกบ้านน้องแต่พี่น้อง ไปแล้ว สบายดี
การประหยัดเนาะ